ท่านผู้ฟังครับไครเมียกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกโดรนยูเครนโจมตีเกือบทุกวันมีทั้งโดรนพิสัยไกลขีปนาวุธล่อนฟลามิงโกซึ่งการโจมตีมันก็จะไปทำลายทั้งฐานทัพเรือฐานทัพอากาศเฮลิคอปเตอร์นะครับคลังอาวุธคลังแสงคลังน้ำมันที่อยู่ในไครเมียรวมถึงสะพานไครเมียด้วยเหตุการณ์ล่าสุดเป็นผลงานของหน่วยไพรมารีนะครับหน่วยของกระทรวงกลาโหมยูเครนปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องในการทำลายระบบป้องกันต่างๆในไครเมียซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอที่เรานำเสนอเนี่ยนะครับเป็นการไปทำลายระบบเรดาร์ชายฝั่งอุชชอยทีนะครับหนึ่งระบบกล้องโทรทัศน์วิทยุ อาร์ ที เจ็ดสิบ ระบบโกลบเนตนะครับอยู่ในโดมนะครับเรดาร์ชายฝั่ง เอ็ม อาร์ สิบ เอ็ม หนึ่ง คูเป้นะครับรวมถึงเรดาร์ เก้าสิบหก แอล หก เอ พี ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของระบบป้องกันภัยอากาศ เอ สี่ร้อย การโจมตีระบบป้องกันภัยอากาศต่างๆเหล่านี้เรดาร์ต่างๆเหล่านี้นี่นะครับมันจะไปลดทอนความสามารถในการป้องกันพื้นที่ไครเมียลงและมันจะกลายเป็นโอกาสสำคัญของของขีปนาวุธต่างๆทั้งโดรนพิสัยไกลขีปนาวุธล่อนในการโจมตีพื้นที่ไครเมียโดยเฉพาะสะพานไครเมียเนี่ยนะครับตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับว่ายูเครนตั้งเป้าหมายอะไรนะครับว่าต้องทำลายสะพานไครเมียให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้